เดี๋ยวค่อยไปเดินอีกทีหนึ่ง
ใส่แก้ว
เท่าไหร่ครับ ตรงนี้แหละ ข้อเสียของคนเป็นเบาหวานคือมันจะมือสั่น ถ้าไม่ได้กินตอนนี้ ขอบคุณครับ ไฮโซอ่ะ
ได้ผ่านนางรำมาไหมเห็นนางรำไหมคะ
ฮะ ตรงไหนครับ
สี่แยกตรงเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูก็ได้หรือจะหมดแล้ว
รอบทุ่มหนึ่ง น่าจะมีทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งตรงบ้านไม้เนี่ยค่ะ